โอ้โหนะครับ
เสื้อเสื้อไม่ติด
นี่การรีวิวเปลี่ยน ลูกปืน ตัวเดินของเก้าสามเละ
ตุ่มเตะ
ตุ่มเป๊ะ
เป็นไงคุณครับ
ตัวละถูกๆครับ
ตัว
ตัวละพันสาม
พันสาม อืมแค่นี้นะ
กินเลย
เออแล้วก็เผาอีกนะ ทำกุกุ้มเลย
ทำกู
อืม
ทำก็ให้เท่าแก่กุ้มเลยป้ามุนปุยเลยวะ
ทำให้เท่าแก่กุกุ้มเลย
ไม่เป็นไร
อืม
ว่ามึงไก่ว่ามึงไก่มันมุนครับ
ขับยังไงนี่มันขับยังไงนี่ฮะ มันขับยังไง
โอ้ยหมุนปุยเลย
เท่าแก่ขับยังไงติ
เออ
ว่าเลย ถ้าแกขับลูกปืนลูกปืนจนหมุนไม่ปุยนะถ้าแก
ดูสิ มันขับยังไง
อืม
ฮะ
เอาเบอร์ซี่ยังได้สิหูนี่งัดออกมาจริง
อ้าว
ไม่ได้แล้ว คือประกอบลูกปืนให้แตกเอา
นี่นี่ นี่นะครับการถอดซีล <laughs> แบบหมุนปุยเลย
ถอดซีนยังได้หูเบอร์มันเลยนี่
พี่เบิ่งเอาทำนี่ก็หูเลยตัวนี้
ถอดซีลหมุนปุยเลย
อ๋อซีนนี่นะ ว่าถอดแบบ
อืม
ฮะ
นี่
ถอดมันหัน
สีดำสีดำไป
สิหูเบอร์อยู่
เออเอานะครับการถอดซีลของเอ่อตัวเดิน
มันถอด
DC เก้าสาม รถเกี่ยว
ไม่ถอดได้ดีจังไหนก็เบิ่งในมุนเบิดเลยนี่
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับมา ไม่รู้ถอดยังไงแงะอย่างเดียว ขอออกให้ได้
เทียบแต่วงในผมไม่รู้ผมแต่วงนอก
อืม อืม เก็บซีลไว้ด้วย อืมเม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง้
เอ ย
สภาพสุดยอดเลยครับ
สภาพ มันขับยังไงขับยังไงเนี่ย ฮะ มันขับยังไง
ไอ้คนขับมันขับยังไงนี่
ไอ้เหี้ยข้างบนเนี่ยมันขับยังไง
อย่ามาเสือเด้ออย่ามากินเสือเด้อนี่
อืม
อย่ากินเสือนะ
แม่กู
เสือ ปอกปืนตัวนี้ตัวนี้
อืม อืม
ปืนตัวใน
แม่นข้าง
เออนี่แหละนี่
มันมีมันมีตัวไหนเห็นปะ
ตัวนอก ตัววงนอกนี่
นี่แหละเนี่ย
กระป๋องปืนน้ำเงินมันนี่เป็นตอนทอนออกมานี่
อ่า ไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง
นี่ ปอกปืนวงนอก
อืม
โอ้โห
ยังมีอีกอยู่ติ
ไอ้
หมุนปืน
แต่มันสีใหญ่ดีเนาะ ดังมันดังแขกแขกนี่ดังหยังบ่
ก็เกินไปเป็นกระป๋องปืนมันปุยเบิด
มันคนขับมันหู
บดี
ทวนลมจักมันเห็ดอหยัง โอ้เสียเงินอีกแล้วครับท่าน ทีมงานป๋าแหยม
นะ ทีมงานป๋าแหยมแคนทะเล
นี่นะครับ ลูกน้อง
โย
อืม
ผมขับขับเจ็ดสิบ
เอาเลย ไอ้เหี้ยตัวไหนขับเก้าสามเนี่ย
โอเคตัวเขา ไม่ฟังเลยไม่ฟังเสียงอะไรเลย ครับดูสภาพ
นี่
ข้างหนึ่ง
เอาไปเอาคีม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 ดำคีมดำมาคาบแล้วก็ดึง
ยังไม่เสียหาย
ไอ้ไม่เป็นตัวอย่างเทียบคือ
ดึงตัวเลย
นี่นี่ดึงขอบนี่สิ้น
โอเคจบคลิปไว้แค่นี้ครับฝากติดตามติช่อง ยูทูป กับทีมงานป๋าแหยมแคนทะเลเหมือนเดิมครับ อีกเส้นเคยขอบคุณครับผม
สบายใจ
อืม